เพราะว่ากระแสตอบรับจากซีซั่นแรกซึ่งเป็นเหมือน debut season หรือ introduction เนี่ยนะครับดีนะครับ แล้วก็เป็นที่ น่าสน เป็นที่ทำให้ ชาวต่างประเทศนะครับ แล้วก็ชาว LGBT ทั้งหลายเนี่ยมาสนใจประเทศไทย แล้วก็การแข่งขัน Drag Race Thailand นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าน่ายินดีและน่าภูมิใจ ก็เลย คุยกันว่าน่าจะมีซีซั่นที่ 2 3 4 แล้วก็ต่อๆไปดีไหมครับ
เชียร์ to that ค่ะ
ครับผมครับ
ที่บอกในความเผ็ดความแซ่บ
มีความเครียดเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากว่า host กับ co-host ก็คือ พี่อาร์ตกับปันปันเนี่ยนะครับ แล้วก็ผู้เข้าแข่งขันรุ่นที่1นะก็ทำไว้มาตรฐานค่อนข้างดีมากนะครับ ในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นะครับ แล้วก็โจทย์แต่ละอันที่คิดออกมานี่ก็คือว่าไม่เบานะครับ เพราะฉะนั้นคราวนี้เนี่ยเหมือนกับเป็นของจริงแล้วอ่ะมันเป็นซีซั่น1ที่แบบว่าจริง ๆ แล้วอ่ะ full season 13 ตอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งผู้แข่งขันก็แบบมากันทั่วจากทั่วทุกมุมโลกจริงๆอะไรเงี้ยคลิปที่เราคัดนี่คือแบบเป็นร้อยคลิปอะไรเงี้ยนะครับจนกว่าจะ แบบเอ้ยเชิญมาที่ประเทศไทยได้ไหม แล้วต่างคนก็เดินทางกันมาจริงๆอะไรเงี้ยครับ
เห็นว่ามีว่าเป็นผู้หญิงด้วยปีนี้
มี
ค่ะมีผู้หญิงสองคนค่ะ
มี
บอกไม่ได้ค่ะ
เดี๋ยวต้องคอยดู
ต้องดูค่ะ
เดี๋ยวต้องคอยดู
ผู้หญิงเนี่ยเข้ามาในรอบ Live Audition ค่ะ
ใช
ใช่ค่ะ
่
แต่ว่าจะผ่านเข้าไปถึงในรอบสุดท้ายหรือเปล่า บอกไม่ได้
เอ๊ะ
จะเป็น 14 คน final หรือเปล่า บอกไม่ได้ค่ะ ต้องติดตามวันที่ 11 ค่ะ
แล้วผู้หญิงจะสู้แรงแบบว่าความแรงจะเผ็ดได้
อันเนี้ยคือเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราค่อนข้างจะประทับใจตรงที่ว่าจริง ๆ แล้วอ่ะ สามารถเห็นได้ชัดเจนว่าทั้งผู้หญิงผู้ชายเนี่ย มีความสนใจในการแสดงออกในความคิดสร้างสรรค์ หรือเป็นศิลปะแบบ ในตัวของเขาเอง ได้ทุกเพศทุกวัยจริงๆนะครับเพราะผู้หญิงก็ชอบแต่ง drag ก็มีเราก็เพิ่งรู้บางทีอะไรเงี้ยนะครับก็เป็นการเรียนรู้ที่ดีต่อมาแต่ว่าจะเข้าไปถึงลึกแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวต้องคอยดูแล้วก็ต้องแล้วแต่เพราะว่าพี่อาร์ตก็ไม่เบาปันปันก็มีมาตรฐานที่สูงในการคัดเลือกด้วยกันนะครับ
การมีเพศและเกณฑ์การตัดสินนะคะ สร้างมาตรฐานยังไงบ้างอะคะ
ก็คือจริงๆแล้วเรากำลังจะบอกว่าความเท่าเทียมกันของ สิทธิของมนุษย์แล้วกันนะครับมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวและเป็นเรื่องที่อยู่ในสังคมเรามานานแล้ว แต่ว่าตอนนี้เราจะเปิดกว้างให้เป็นที่ยอมรับมากขึ้น ด้วยการแสดงออก ในการ positive ในความคิดสร้างสรรค์ถูกที่ถูกทางนะครับ ให้สร้างเกิดความเข้าใจระหว่างคนดูแล้วก็ศิลปินมากขึ้นว่าเอ้ยเราคืออะไรอย่างน้อยที่สุดถ้าไม่เข้าใจกันจริง ๆ ก็ดูเราแล้วก็มีความสุขที่ได้รับชม ก็มีความบันเทิงล้วนๆนะครับครับ
พี่เต้คะและที่นี้ถามถึงความเรื่องน่ายินดีสักนิดนึงบนเวทีที่เมื่อกี้ได้มีการพูดไปว่ารายการของเราเนี่ย
ครับ
ได้เข้าชิงด้วยใช่ไหมคะอันนี้เป็นไงบ้างคะ
ใช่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 ครับก็ดีใจมากนะครับ ก็เป็นรางวัลที่แปลว่าในอย่างน้อยในเอเชียนะครับ ก็ยอมรับว่า คอนเทนต์ที่เป็นสัญชาติไทยก็คือ Drag Race Thailand เนี่ย
บนเวทีอะไรอะคะ
มี เป็น International Academy นะครับเป็น Asian Academy ที่ให้รางวัลผู้ทำ คอนเทนต์ดีนะครับในเอเชียเลยนะครับ แล้วก็ ที่ผ่านมาก็จัดมาหลาย ๆ ปี แต่ปีนี้เป็นปีพิเศษที่ Drag Race Season 1 ได้เข้า แปลว่าคอนเทนต์ของไทย ศิลปินไทยtalent นะครับพรสวรรค์แบบนี้นะครับ มีเวทีที่ยืนอยู่ในระดับนานาชาติแน่ ๆ นะครับ แต่ส่วนจะชนะหรือไม่ชนะเราไม่รู้ แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราภูมิใจที่ได้ represent Thailand เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องไปดูกันว่าอีกอาทิตย์2อาทิตย์นี้เราจะได้รับข่าวดีจากพี่ๆทั้งสองท่านนี้หรือเปล่า
ต้องได้ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นตัวแทนประเทศไทยนะครับเข้าชิงครับ
หวังว่าหวังว่าหวังว่าจะได้
คุณเต้ครับแล้วซีซั่นนี้นะครับมีการผลักดันยังไงให้สู่ตลาดโลกหรือว่า
ผมครับ ครับคือต้องบอกว่าเป็นความโชคดีของประเทศไทย แล้วก็เป็นความโชคดีของที่เรามี LINE TV ที่เราทำเนี่ยครับเป็นรายแรกของประเทศไทย แล้วก็เป็นรายแรกของเอเชีย เพราะฉะนั้น global market ก็เลยหันมามองเราว่า เฮ้ย ก้าวไปก่อนได้ยังไง แล้วกล้าหาญได้ยังไง แล้วทำแล้วจะเป็นหน้าตายังไง ซึ่งได้เห็นไปในเดบิวต์แล้ว ตอนนี้เขาก็ยิ่งจ้องใหญ่เลยว่า เฮ้ยเขาทำมา 10 ซีซั่นแล้วนะ เออแล้วก็ในโลกเนี้ยเอ้ยเราแบบว่ามาแรงขนาดนี้แล้วมันจะเป็นยังไงต่อ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเรายิ่งต้องทำให้ดี แล้วก็เรารู้สึกว่าทรัพยากรบุคลากรของเราพร้อม ทรัพยากรในด้านการจัดการผลิตของเราพร้อมมากนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือว่าเรื่องความ open ของประเทศเราเนี่ยไม่แพ้ใคร การท่องเที่ยวนะครับ ต่อไปน่าจะมีการสามารถที่จะมีสิทธิ์แต่งงานได้ในประเทศไทยด้วยซ้ำสำหรับ เพศทางเลือกอะไรแบบนี้มันเป็นเรื่องที่อยู่ใกล้ตัวเรามากทำไมตัวเราเองเราถึงจะต้องบินไปต่างประเทศเพื่อไปแต่งงานเราไม่เข้าใจเอเชียก็อยู่แค่นี้เองทำไมเราถึงจะต้องหรือเราจะต้องใช้เราไปหรือแบบคนเป็น transgender หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ยังต้องมานั่งเป็นห่วงเวลาเดินทางว่าใช้นายนำหน้าหรือจะใช้นางแล้วจะโดนจับไหมเดินเข้าแล้วจะมีปัญหาอะไร คือมันมีช่องว่างเหล่านี้อยู่เต็มไปหมด แต่ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ไม่มีใครรู้ เป็นเรื่องที่รู้ วันนี้เราจะบอกว่า diversity เหล่านั้นในประเทศไทยเนี่ย มีคนฟัง มีคน listen แล้วก็มี big exceptions ได้ที่นี่ที่ประเทศไทย ก็อาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับ ก็อาจจะต้องบอกขอเราว่าปันปันกับพี่อาร์อย่าเพิ่งทิ้งรายการ Drag Race เพราะว่าต้องทำไปอีก 10 ซีซั่น20 ซีซั่นอะไรอย่างเงี้
สัญญาแล้วนะคะ
ยนะครับก็คงต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องใช้เนี่ยแหละพลังสื่อมวลชนที่ช่วยกันนะครับ
แสดงว่าเราพยายามทำสร้างรายการนี้เพื่อสำหรับกลุ่มคน LGBT เพื่อให้กลุ่มคนในประเทศได้ยอมรับกันมาก
จริงๆจริงๆมันเกิดมาจาก มันเกิด cause ที่ใกล้ตัวพี่เอมากนะครับเพราะว่าเราเองเราก็เป็นกลุ่ม LGBTQ แหละชัดเจนอยู่แล้ว เราก็รู้สึกว่าเราเกิดมาในยุคที่ ยังไม่ได้มีการยอมรับหรือพูดถึงอย่างชัดเจนมาก เรารู้ว่าปัญหาอะไรและเรารู้ว่าปัญหา ที่เกิดจากครอบครัวเนี่ยอาจจะมีผลกระทบกับวงสังคมหรือเศรษฐกิจหรือประเทศได้ในวงกว้างมาแล้ว วันนี้มันควรจะมีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งมันเปลี่ยนแปลงมานานแล้วนะครับ แต่ยังไม่พูดถึงอย่างชัดเจนแล้วแสดงออกให้ถูกต้องอย่าง positive เพราะฉะนั้นวันนี้พี่เต้ก็เป็นส่วนหนึ่งเล็กๆที่จะบอกว่าเฮ้ยถึงเวลาแล้วไหมที่เราจะ coexist ร่วมกันแล้วอยู่กันอย่างได้แบบว่าเอ้ยเข้าใจกันน่ะแล้วเป็นเพื่อนกันอย่างน้อยก็ไม่โกรธกันหรือแบบไม่มองกันว่าเฮ้ยอยู่แปลกประหลาดมหัศจรรย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับคือเขามองเราแปลกเราก็ไม่ว่าแต่ว่าเออช่วยแบบว่าเนี่ยออกไหมก็หัวเราะด้วยกันไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับรักกันเป็นเพื่อนกันได้ทำนองนั้นครับ
จริงๆจริงๆเสริมจากคุณเต้คือรูปแบบรายการมันเหมือนกับทำให้ทุกเพศทุกวัยดูจริง ๆ ค่ะ เราถึงได้อยากให้ทุกเพศได้เข้ามาแข่งขันอยู่ในรายการ แต่ว่าทุกวัยคงไม่ได้ เพราะว่าวุฒิภาวะของเด็กอาจจะไม่ถึง เพราะว่าอย่างตัวอย่างในซีซั่นที่แล้วเนี่ยเราได้เด็กน้องมอริแกนอายุน้อยมากเข้ามา ซึ่งยังไม่ถึง 18 ปีบริบูรณ์แล้วเข้ามาเนี่ยนอกจากจะต้องให้ผู้ปกครองมาเป็นคนดูแลแล้วเนี่ยตัวน้องเองก็ไม่มีวุฒิภาวะที่จะทนความกดดันในรายการได้เพราะมันเป็นการแข่งขัน เราก็เลยพิจารณาซีซั่นนี้ว่าเราขอเป็น 18 ปีขึ้นไป แต่ทุกเพศและทุกชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ยรูปแบบเรากว้างขึ้นเพื่อเราอยากได้ให้คนทุกเพศ แล้วก็ทุกวัยได้ชม
ได้ชมได้ชม
เป็นแบบนั้นจะดีกว่า
ได้ชม
ใช่ค่ะ
แต่ว่าไม่แน่ในอนาคตอาจจะมี Drag Race เด็ก Drag Race อะไรอย่างนี้ก็ได้
ทำเองเลยนะ
อย่างวันนี้กิจกรรมที่ทำนี้ถือว่าน่ารักมากนะครับ ได้รู้ว่ามีคนที่สนใจแล้วก็มี
วันนี้เรามี Drag Baby
ผู้ปกครองที่เข้าใจลูกหลานของตัวเองในยุคสมัยแบบนี้ใหม่ ๆ ขึ้นเพราะฉะนั้นจริง ๆ แล้วอนาคตเป็นเรื่องที่น่าสนใจว่าเราจะเดินไปทางไหน โดยเฉพาะประเทศไทยครับ
พี่เต้ครับตอนนี้ที่มีคนต่างชาติที่บอกว่ามีหลายประเทศจับจ้องของเราอยู่เนี่ยครับ มันมีสิ่งไหนนะที่เขาสนใจหรือว่านิยมอยู่ตอนนี้
คือสิ่งที่เขาสนใจเป็นหลักก็คือว่าเขาไม่สนใจเขาเรียกว่าเขาให้ attention เราเป็นมากเลย เพราะว่าเรามีความกล้าหาญพอสมควรที่
คุณมีความกล้าหาญ
ที่ไม่เพราะทั้งรายการทุกคนมีความกล้าที่จะเปิดรับจริง ๆ ทุกเพศทุกเพศอ่ะมันไม่ใช่ drag queen อะไรอย่างเดียวอันนี้ก็คือจริง ๆ แล้วที่เขาทำมากันหลาย ๆ ปียังไม่ได้แบบอยู่ดีเปิดเหมือนเราขนาดเราด้วยซ้ำไป แล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ครีเอทีฟเนี่ยคือชัดเจนมากเลย เพราะฉะนั้นเขาก็มองว่า เอ๊ะ ที่เขาทำมาเนี่ยกับสิ่งที่เรากำลังทำต่อยอดจากเขาเนี่ยต่อไปเนี่ยเราจะเป็น bridge ที่จะร่วมกันก้าวไปวิวัฒนาการไปในอนาคตข้างหน้าอย่างไร อันนี้คือเป็นสิ่งที่ไม่ได้คิดว่าเป็นสิ่งที่ไม่ได้ให้ความสำคัญมากที่สุดนะครับ เรื่องอื่นเนี่ยถูกใจไม่ถูกใจอีกเรื่องหนึ่งนะครับ คือมีคนถูกใจไม่ชอบเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอยู่แล้วอะ conservative traditional controversial อะไรเราไม่พูดถึง แต่เราพูดถึงว่าวันนี้สนใจร่วมกันแล้วก็เป็น bridge และเราจะก้าวไปข้างหน้าด้วยกันได้ยังไง
อยากให้ฝากถึงรายการ
ครับก็ให้ยังชมกันอย่างมีความสุขครับฝากถึง co-host host และ co-host ครับผมเชิญครับเชิญครับเชิญครับช่วยพูดหน่อยครับ
ก็ คือฝากรายการด้วยนะคะ Drag Race Thailand Season 2 นะคะ เริ่มออกอากาศวันที่ 11 ค่ะ มกราคมคือวันศุกร์นะคะ ออกอากาศทุกวันศุกร์ทาง LINE TV 2 ทุ่มตรงค่ะ รับรองว่าซีซั่น2 เผ็ดกว่าเยอะเลยค่ะอ่ะปันปัน
ฝากอะไรไหม คะ
International audience.
This is gonna be so epic because it's so dramatic. The girls are a lot crazier, they're more creative, and you gotta see what Drag Race Thailand has in store for you because it's going to be sickening, baby.
Yes.